ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้จะมาทำไข่ครอบนะครับ เลือกไข่เป็ดมา แล้วก็เอาไปล้างให้สะอาด แล้วก็เตาะออกมา ให้เป็นเลขคู่นะครับ ตามที่เราชอบเลยจะเอาจำนวนเท่าไหร่ ทีนี้ก็คัดแยกเอาไข่ขาวออกจากไข่แดง ให้เหลือเฉพาะไข่แดงเนาะ แล้วก็เอาไข่ขาวไปทำกับข้าวอย่างอื่นได้นะครับ แล้วทีนี้ก็เอาเปลือกไข่ไปล้างให้สะอาด แล้วก็ตัดให้พอใส่ไข่ลงไปได้คู่หนึ่งนะ เฉพาะปากมันนะครับ แล้วผมก็จะเอาน้ำผสมน้ำเกลือ หยอดลงไปในไข่ ไม่เยอะนะครับ ก็ความเค็มก็พอประมาณนะครับเนาะ แล้วก็ค่อยๆหยอดลงไป แล้วผมก็จะแช่ไว้ค้างคืน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากค้างคืนแล้ว ผมก็จะเอาไปนึ่งประมาณ 7 นาที เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาแกะดูกัน ข้างในก็จะเป็นยางมะตูมเลยครับ น่ารับประทานมากครับ อร่อยมากๆเลยครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ อร่อยมากๆครับ น่าทานมาก ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ